ส่วนที่เพชรบูรณ์เนี่ยก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอผู้ชายคนหนึ่งนะครับชอบไปขึ้นบ้านของชาวบ้าน
โอ้โฮ
เอามอเตอร์ไซค์ไปเป็นพาหนะนี่ขับไปแล้วก็ที่ตะแกรงมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเนี่ยมีดาบคู่
อ
โอ้โฮ
ดาบคู่อยู่คือ2อันเนี่ยนะครับเสียบไว้นะครับเขาก็เลยบอกว่าไอ้โจรดาบคู่ต่อมาเขาทราบชื่อว่าเจ๋งดาบคู่นี่เห็นไหมนี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จะมีดาบเนี่ยนะฮะอยู่เสียบอยู่บริเวณเนี่ยหน้ารถเนี่ย
ืม อื้อฮือ
ผู้ชายคนนี้มักจะมีพฤติกรรมคือขึ้นไปบ้านหลังไหนนะครับถ้าหากว่าขอนอนหน่อยว่าอย่างนั้น
อืม
อืม
นึกคือเข้าใจว่าบ้านไหนก็คือบ้านตัวเองนี่นะครับมีพฤติกรรมแบบนี้จนชาวบ้านชาวช่องอยู่ที่หนองไผ่เพชรบูรณ์เขาเดือดร้อนนี่ก็เป็นภาพอยู่ที่คืนคืนหนึ่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งมันก็เข็นรถมาแบบนี้มีดาบคู่วางอยู่นะครับเนี่ยไปขอเขากินไปฉกกินขอเบียร์หน่อยอะไรยังไงไหมเนี่ย
อ๋อจำได้นี่เคยนำเสนอไปแล้วพี่แป๊ะเนาะ
คนนี้ ใช่นี่จะแย่งเบียร์เขา
ที่มา แย่งเบียร์ใช่ค่ะ
ใช่จะแย่งเบียร์เขาขอเขากินอ้าวร้านค้าไม่ใช่ของฟรีนะเว้ยเจ้าของร้านบอกก็ดึงกลับมาไง
อืม เออ
<chuckles> ไม่ใช่โรงทาน <chuckles>
ดึง ไม่ใช่ไม่ใช่ลงทานนะเว้ยอะไรเงี้ยมาขอกินฟรีได้ไงนี่นะฮะแล้วก็อีกภาพหนึ่งเป็นแบบนี้
อืม
ไปแวะที่บ้านไหนก็มีพฤติกรรมแบบนี้บางทีไปพูดคนเดียวนะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบจังข่มขืน
อ้าว
เออ
ดีกว่าอะไร
อ้าว
อ้าวอะไร
อย่างเงี้ย
อุ๊ยตายน่ากลัว
เนี่ย ใช่เอาสุดท้ายเลยนะสุดท้ายเขาไปตามจับได้นะ มันชื่อไอ้เจ๋ง
อืม
ฉายามันเจ๋งดาบคู่นี่เห็นไหมไปขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับชาวบ้านก็แจ้งตำรวจเลยหลังจากที่ตำรวจเขาแจ้งก่อนนะเดี๋ยวบอกอ๋อไอ้นี่นี่เองไอ้นี่นี่เองไอ้ดาบคู่เนี่ยนะครับสุดท้ายก็นี่เห็นไหมไง
อืม
เจอเขาเรียกอุปกรณ์ในการสยบความคลั่งเข้าไปหยุดนะฮะนี่จบเลยหลังจากเขาขึ้นไปที่บ้านหลังหนึ่งตำรวจก็ควบคุมตัวนายเจ๋งเนี่ยไปโรงพักนะเจ๋งดาบคู่ก็เลยสอบถามว่าอ้าวเบื้องต้นก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นโรคประสาทไหมเป็นจิตเวชหรือเปล่าทำไมก่อเหตุแบบนี้เกี่ยวข้องกับยาไหมอะไรยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักอยู่ที่หนองไผ่ก่อนแล้วค่อยว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
อืม ค่ะ
นี่เจ๋งดาบคู่
อืม โอ้โฮ
ครับ
มาอย่างทรงอย่างแบดเลยนะคะมาดาบอย่างงี้นะน่ากลัวนะ